สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมนะครับวันนี้ตลาดแกว่งออกข้างนะฮะแกว่งแคบๆเมื่อวานนี้ตลาดลบไป 2.4 นะครับอยู่ที่ 1,545.88 ปริมาณการซื้อขายเริ่มลดลงนะครับ 38,000 ล้านบาท ต่างชาติก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะฮะวันก่อนหน้านั้นซื้อไป 1,000 ล้านเมื่อวานนี้ขายสุทธิไป 2,000 ล้าน แล้วก็วันก่อนหน้านั้นก็ long future เมื่อวานนี้ก็ short future นะฮะ short future ไป 4,000 สัญญาสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็แสดงว่าต่างชาติเองก็ดูตลาดหุ้นไทยไม่ออกฮะอันนี้แปลจากพฤติกรรมเป็นความคิดนะฮะดูไม่ออกพอดูไม่ออกก็เลยกลายเป็นซื้อขายขายอยู่นี่แหละครับนะฮะแต่ว่าจะขายหนักๆก็กลัวฮะเพราะว่าหุ้นลงมาเยอะแล้วจะซื้อก็ยังกลัวหุ้นลงต่อนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของต่างชาตินะครับสำหรับ ในอเมริกาเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นดีดกลับเล็กน้อยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยมีอะไรฮะตลาดยังคงกังวลเกี่ยวกับ การผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐจะล่าช้านะครับหลังจากที่มีข่าว เกี่ยวกับการปลดผู้อำนวยการของ FBI นะฮะดาวโจนส์ rebound กลับขึ้นมา 56 จุดแต่เป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น technical rebound ธรรมดานะครับสัปดาห์หน้ายังมองตลาดหุ้น อเมริกากับยุโรปน่าจะลงต่อนะครับเอเชียที่ขึ้นมาเยอะก็น่าจะลงต่อเช่นเดียวกันนะครับเช้านี้เปิดมาตลาดเอเชียส่วนใหญ่ติดลบนิดหน่อยนะฮะคือ ตลาดก็เริ่มกลัวๆแล้วครับกลัวการปรับฐานครั้งใหญ่ของตลาดหุ้นทั่วโลกนะฮะซึ่งผมมองว่าการปรับฐานเกิดขึ้น จนกระทั่งถึงปลายเดือนหน้านะครับเพราะนั้นจากตรงนี้ก็ยังดูอันตรายอยู่สำหรับ การซื้อขายหุ้นนะครับแล้วก็เกิดภาวะที่เรียกว่า risk on นะฮะคือ ตลาด กลัวความเสี่ยงนะฮะกลัวความเสี่ยงก็มีการขายหุ้นก็ไปซื้อพันธบัตรซื้อทองคำในช่วงนี้นะครับเมื่อวานนี้ทองคำปรับตัวลดลงครับ ลดลงไป10เหรียญต่อทรอยออนนะฮะก็ขึ้นไประหว่างเทรดขึ้นไปไม่เกิน 1,265 เหรียญต่อทรอยออนนะครับแล้วก็ลงมาปิดลบไป10เหรียญอยู่ที่ 1,250 แนวโน้มก็กลับมาไซด์เวย์นะฮะ ปัจจัยลบก็เป็นเรื่องของ เฟดยังมีมุมมองการขึ้นดอกเบี้ยในวันที่ 14 มิถุนายนเดือนหน้าอยู่นะครับก็เรียกว่าปัจจัยลบเป็นเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นนะฮะปัจจัยบวกเป็นเรื่องของความกลัวหุ้นทั่วโลกตกแรงนะครับเพราะนั้นทองคำก็กลับไปแนวโน้มไซด์เวย์กรอบแนวรับ 1,230 กรอบแนวต้าน 1,265 จุดนะครับก็คาดว่าคงจะต้องไซด์เวย์ไปสักพักหนึ่งแนะนำ wait and see ก่อนนะครับสำหรับ ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นฮะจากการคาดหวังว่าวันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับกลุ่ม OPEC นะแล้วก็ Non OPEC จะมีการกลุ่ม OPEC ก็คงจะมีการต่ออายุเกี่ยวกับการลด ปริมาณน้ำมันลงนะครับลดจนกระทั่งถึง มีนาปีหน้านะครับซึ่งอันนี้ตลาดก็คาดหวังว่าอย่างนั้นก็ถึงวันที่ 25 ครับก็คือสัปดาห์หน้านะครับวันที่ 25 เพราะฉะนั้น สัปดาห์หน้าตลาดน้ำมันคงไซด์เวย์นะครับเพราะฉะนั้น หุ้นยังมองสัปดาห์หน้า sideway นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็มองสัปดาห์หน้ายัง sideway ในกรอบประมาณ 25 จุดแนวรับก็ 1,530 ไม่น่าหลุดนะฮะแนวต้านก็ 1,555 ไม่น่าผ่านเช่นเดียวกันนะครับก็ทั้งไม่หลุดไม่ผ่านนะฮะแต่ว่ามองที่สุดแล้วหลุดนะครับ 1530 นะฮะ ผมคิดว่ากว่าจะหลุดก็น่าจะเป็นอาจจะประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับวันนั้นก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับการเล่นช่วงนี้ก็เน้นเล่นสั้นไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มองแนวรับ 1540 แนวต้าน 1550 ครับเมื่อวานนี้ตลาดปิดที่ 1545 นะครับ บวกลบไม่เกิน 5 จุดครับลบก็ไม่เกิน 5 บวกก็ไม่เกิน 5 คงจะแกว่งแคบๆออกด้านข้างเล่นเป็นรายตัวมากกว่านะครับสำหรับหุ้น รายสัปดาห์ของเราก็จะมีโพลินพาวเวอร์เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมานะครับ ขึ้นมาตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแนวต้านหน่อยนะครับโพลินพาวเวอร์นะฮะ เมื่อวานนี้โพลินพาวเวอร์ปิดไปที่ 6.75 ครับแนวต้าน 6.9 ขึ้นไปหลายหนแล้วไม่ผ่านนะฮะ 6.9 แนวรับ 6.6 นี่ก็แข็งแรงฮะลงมาเท่าไหร่ก็ถูกซื้อเพราะนั้นตอนนี้ก็แกว่งอยู่ในกรอบ 6.6 กับ 6.9 นะครับลงซื้อขึ้นขายครับสำหรับโพลินพาวเวอร์นะฮะ ส่วนหุ้นชอการช่างนิ่งเลยฮะชอการช่างนี่แต่ถ้าเราดู แนวโน้มระยะยาวๆตรงนี้เป็นแนวรับแนวคัดเลยนะฮะแนวรับก็อยู่ 26.5 27 นี่แหละครับนะฮะเพราะนั้นถ้าหลุดตรงนี้อาจจะต้องคัดลอส 26.5 นะครับถ้าไม่หลุดยังมองขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าขึ้นไปทะลุ 27.5 อันนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อสรุปแล้วตัวนี้ก็แกว่งอยู่ในกรอบ 26.5 27.5 ทะลุลงคือสัญญาณลงต่อไม่ดีทะลุขึ้นก็คือสัญญาณซื้อนะครับ 27.5 CK นะครับ EA ฮะตัวนี้ จริงๆมองถือยาวได้ EA นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเข้าทั้งMSCI Small Cap นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่เข้าคำนวณใน Set 50 ด้วยนะครับเพราะนั้นตัวนี้ Fundamental ก็ดีเพราะนั้นตัวนี้เป็นทั้งตัวใน Weekly Guru แล้วก็เป็นหุ้นที่เรามองว่าถือยาวได้ด้วยนะฮะก็เป็นหุ้นเด่นรายเดือนด้วยสำหรับตัว EA นะครับเพราะนั้นตัวนี้ก็ ตอนนี้ วิธีเทรดก็คือแนวรับอยู่ประมาณ28นะครับแนวต้านก็ 29.25 นะครับ 29.25 ขึ้นไปจะแล้วก็ยังไม่ผ่านนะฮะส่วนแนวรับอยู่28นะครับถ้าผ่านได้ก็เป็นสัญญาณซื้อฮะไป31ครับนะฮะสำหรับตัว EA นะครับอีกตัวหนึ่งคือ TCAP นะฮะ TCAP เมื่อวานนี้ก็ ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่ 47.75 แนวต้านอยู่ 48 ครับแนวรับก็อยู่ประมาณ 46 46.5 เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ 48 นะครับก็เรียกว่าถ้า TCAP ถ้าขึ้นไปไม่ผ่าน 48 ขายก่อนฮะถ้าทะลุได้ทะลุ 48 ก็ไป 49 นะครับช่วงนี้ตลาดยังถ้าทะลุขึ้นก็ยังไปไม่แรงนะครับทะลุลงก็ยังไม่แรงเช่นเดียวกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะมีหุ้นเด่นรายวันนะครับก็จะมีประหมด4ตัวนะฮะมีผาแดงอินดัสทรีฮะผาแดงเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นมานะครับปิดที่ 20.2 ฮะตัวนี้ดูอย่างนี้ครับดูถ้ายืนเหนือ 20 ก็จะไปถึง 21 22 หลุด 20 ไม่ค่อยดีนะฮะถ้าหลุด 20 ก็จะมากลับมา sideway นะฮะกรอบแนวต้าน 20 แล้วก็กรอบแนวรับ 19.2 นะครับจำง่ายๆว่ายืนเหนือ 20 ดีจะไป 21 22 หลุด 20 ไม่ค่อยดีแต่ยังไม่เลวนะฮะ หลุด 20 ก็มีแนวรับอยู่ประมาณ 19.2 นะครับสำหรับผาแดงตอนนี้มีสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับจากราคาสังกะสีที่เป็นปรับตัวขึ้นมาอีกตัวหนึ่งยูนิคตัวนี้ประกาศกำไรดีกว่าคาดนะครับเมื่อวานนี้ก็เชียร์ไปทีละนะครับตอนนี้ปิด 17 นะฮะ ก็มีแนวรับอยู่ประมาณ 16.8 แนวต้านอยู่ 17.4 นะครับก็สั้นๆครับเพราะว่าวันนี้ตลาดก็แกว่งสั้นๆเหมือนกันอีกตัวหนึ่ง ECF นะฮะ ECF East Coast Furnitech นะครับตัวนี้มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นมาดูแนวรับตรงนี้เป็นหลักนะครับดูว่าถ้ายืนเหนือ 3.3 ยืนเหนือ 3.3 นะครับก็ไป 3.5 จำง่ายๆเลยเหนือ 3.3 ไป 3.5 ต่ำกว่า 3.3 ไม่ดีฮะต่ำกว่า 3.3 จะกลับมาไซด์เวย์ใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งอีเต้ฮะอีเต้นี่เชียร์มา 3 วันละเพราะว่าผลประกอบการใช้ได้นะครับตัวนี้ก็เมื่อวานนี้ก็แกว่งแคบๆอยู่นะฮะ3 จุดปิด 3.70 แนวต้านอยู่ 3.74 ฮะถ้าผ่านได้ก็เป็นสัญญาณซื้อเพราะตัวนี้ลงมาเยอะตัวนี้ราคาจอง4บาท20 ตังค์นะครับลงมาเยอะ fundamental ใช้ได้นะครับตัวเลขไม่ได้เลวร้ายอะไรนะฮะส่วนแนวรับก็ 3.64 โลเมื่อวานนี้แนวต้าน 3.74 ทะลุ 3.74 เป็นสัญญาณซื้อฮะไปต่อถึง 3.84 นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นเล่นรายวัน 4 ตัวนะครับสังเกตหุ้นช่วงนี้เราก็แนะนำเล่นสั้นๆไปก่อนเพราะว่าเราเชื่อว่า เซ็ตยังคงผันผวนนะฮะแล้วก็พอหลังจากวันที่ 25 พฤษภาต้องระวังราคาน้ำมันปรับตัวลดลงก็เรียกว่า Sell on Good News นะฮะสำหรับวันที่เลยวันที่ 25 พฤษภาไปแล้วสัปดาห์หน้ามองตลาด sideway 25 จุดนะครับกรอบแนวรับทวนอีกทีฮะ1530 1535 กรอบแนวต้าน 1555 ผ่านยากครับนะฮะโอเคเอาตามนี้ครับ สำหรับ SET 50 ตอนนี้เริ่มเล่นยากขึ้นเหมือนกันนะครับ SET 50 เมื่อวานนี้ปิดลบไป 3 จุดครับ อยู่ที่ 980 นะครับแนวรับวันนี้ 979 976 นะครับลบประมาณ 4 จุดเป็นแนวรับลบ1ลบ4นะครับส่วนแนวต้าน 985 บวกบวกบวก4เป็นแนวต้านจำง่ายๆว่า SET 50 ก็บวกลบประมาณ 4 จุดนี่แหละครับไม่ไปไหนนะฮะช่วงนี้ก็ถ้าขึ้นมาใกล้แนวต้านที่ 991 หาจังหวะ Open Short นะครับสัปดาห์หน้าก็คาดว่าตัว SET 50 คงจะแกว่งอยู่ประมาณสัก15 จุดนะครับแกว่งระหว่าง 976 กับ 991 นะฮะเพราะนั้นช่วงนี้ก็ถ้าขึ้นมาใกล้ๆ 990 หาจังหวะ Open Short ลงมาแถวประมาณใกล้ๆ 976 หาจังหวะ Open Long ครับตอนนี้ก็คงเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับแต่ว่ายังคงเน้น Open Short เป็นหลักนะครับเพราะว่าแนวโน้มระยะ 1 เดือนยังคงเป็นขาลงนะครับแต่ของเราจะลงไม่เยอะหุ้นทั่วโลกจะลงเยอะครับสวัสดีครับ